แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลุกมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกรปางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เข้าลุยเลือดหมายมุ่งผดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อลินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไทย น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจรักษาชาติประเทศ เอกราชจนดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินรวมนั้น สถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระในแดนสยาม ที่พ่อแม่สุยโมได้พยายาม ปราบเสียนน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ ใจลอยลำ อย่างก็สัตว์คงเพียงได้ชนะ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากพระสารีบุตรคนดี เราทั้งหลายเพื่อและเนื้อชาติที่ไกล มิให้ใครเขาเหยียบ ยำขยำขยี ประคับประคองปองสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกันจนวันตายจะสิ้นชีพไว้ชีพ ให้ลือลั่น ว่าละวันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชาย สยามนิวายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาฟังคำทำนายของคนที่เกิดในราศี
มังกร จากไพ่ทาโร่ค่ะ
เป็นคำทำนายของวันที่ 1
ถึง 31 กรกฎาคม 2568
ค่ะ ก่อนอื่นคนที่เกิดในราศี
มังกร
ก็อธิษฐานขอให้ได้ไพ่ที่ดีๆนะคะ
ไพ่ทั้ง 10 ใบของคนที่เกิดราศีมังกรเปิดออกมาแล้วมีดังนี้ค่ะ 7 เหรียญ The World 2 เหรียญ King of Wands Queen of Cups Queen of Pentacles 5 ไม้เท้า Ace of Wands Justice และ 10 ดาบค่ะ มาฟังคำทำนายกันค่ะ สถานการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีการลงทุน มีรางวัลตอบแทน คุณได้รับผลตอบแทนจากการทำงานที่ผ่านมาค่ะ เหตุการณ์ในตอนนี้ของคุณ คุณมีความสำเร็จ มีความสมบูรณ์ คุณมีความสำเร็จที่มาเติมเต็มชีวิตได้ดีมากค่ะ เป้าหมายในใจของคุณ คุณอยากที่จะมีการตัดสินใจ มีการเลือกด้วยความระมัดระวัง หรือยังหมายถึงว่าคุณมีการหมุนเงินอีกด้วยค่ะ พื้นฐานของคุณ คุณมีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญ มีความมั่นคง และน่าเชื่อถือค่ะ อดีตที่เพิ่งผ่านมา คุณมีสัญชาตญาณดี มีการพิจารณา หากต้องตัดสินใจอะไรก็ตาม ก็คิดทบทวนอย่างรอบคอบค่ะ เหตุการณ์ในอนาคตที่คุณอาจจะได้เผชิญ คุณอาจจะมีความใจกว้าง มีความอุดมสมบูรณ์ มีการคิดพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบค่ะ ความสามารถของคุณเมื่อมีการแข่งขันกับคนหมู่มาก มีอุปสรรคที่เยอะ หรือมีการทะเลาะเบาะแว้งไม่ลงรอยกัน คุณก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหา หรือเผชิญกับปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ เพื่อนหรือคนรักของคุณจะมีส่วนที่ทำให้คุณได้รับข่าวสาร ได้รับโอกาส หรือได้เริ่มต้นกิจกรรมบางอย่างค่ะ คุณจะมีการตัดสินใจ มีการสร้างความเท่าเทียม คุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะมีการตัดสินใจที่ก่อให้เกิดความเท่าเทียม หรือคุณอาจจะเจอเรื่องราวที่เกี่ยวกับกฎหมายก็ได้เช่นกันค่ะ ไพ่สรุปของคุณ คุณได้ไพ่10ดาบหมายถึงว่า คุณพบกับจุดจบ จุดสิ้นสุดของเรื่องเครียดๆเรื่องปวดหัวต่างๆค่ะ ก็จบคำทำนายของคนที่เกิดราศีมังกรลงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปราศีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลกมา รวมรักษาสามัคคีทวี ไกลปางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไล เขาเลยเลือดไม้มุ่งพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา อันดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยาม ที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่อแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากขสันหมดคนดี เราทั้งหลายเลือดและเนื้อช เกรียงไกร มิให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิทธิบวยชี ให้ลือลั่น ว่ารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามนิวายผู้มุ่งหมายเชื้อชัยชโย